ครับ หลังจากทำคลิปหุ้นไปแล้วนะ ก็ทำคลิป TFEX ไปแล้วนะ ก็มาทำคลิป นี่ต่อเลยคริปโตต่อเลย สดใสหน่อย2.7 ล้านแล้วนะ สูงสุดแล้วนะ ทำทะลุ new high แล้วนะ ถือว่าเซอร์ไพรส์นะวันนี้ เพราะว่าดูบิตคอยดิ ขึ้นไปตั้ง 56,000อ่ะ 57,000อ่ะ 6%นะ และที่สำคัญไม่ใช่อะไร กาล่านี่แหละ กาล่าเนี่ยขึ้นไป38 30 0.038อ่ะ คือกาล่าเนี่ย ส่วนตัวแอดมินเนี่ยมีประวัติโชกโชนกับตัวนี้เยอะมากนะ เพราะว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้จะต้องมี Gala Node ด้วย แต่แอดมินมี Gala Node ด้วย <laughs> มี NFT ของกาล่าเยอะมากเลย ลงกับกาล่านี่ไปเยอะมากเลยเนี่ย แล้วก็พอลงไปปุ๊บเหรียญเน่าแหละ ลงแหลกเลยเนี่ยโหลงแหลกมากนะ Gala Node อ่ะ คิดว่าจะ ทำขาดทุนแล้ว ก็ต้องทีนี้พอมันขึ้นมาขนาดนี้ก็อาจจะมีความหวังนะสำหรับเรานะ โห ก่อนอื่นอ่ะ ขอมันขึ้นไป.03ใช่ไหมขอให้มันขึ้นไป 0.1 ก่อน แล้วจะดีใจกว่านั้น อันนี้ยังห่างไกลอยู่ แต่แค่นี้ก็รู้สึกว่ามีความดีนะ แล้วทีนี้ ก็คือวันนี้คงไม่ได้ทำภารกิจอะไรหรอก เพราะว่า earning อ่ะ earning เดี๋ยวต้องรอให้มันแบบเหรียญมันสัก2วันอ่ะ มันจะถึงจะ rate จะปรับนะจาก240ต่อ2ต่อวันอ่ะจะขึ้นมา300เพราะว่าเพิ่งฝากไปเมื่อวานเองอ่ะ เนี่ยฝากไปเกือบครบแล้วมั้งรู้สึกฝากเหรียญไป แล้วก็เดี๋ยววันนี้ขอมาวิเคราะห์เรื่องของ Bitcoin หน่อย ว่ามันจะเป็นยังไง ภาพรวมจะเป็นยังไงนะ คือตอนเนี้ย ปรับกราฟแล้วนะ แต่ก่อนอ่ะใช้ราย day นะ ราย day เพราะว่า ราย day อ่ะมันก็เพราะว่ามันยังไม่มีจุดสำคัญไงแต่ตอนนี้ Bitcoin มันขึ้นมาแล้วเลยก็เลยอยากจะดูวัฏจักรของมันทั้งหมดในอดีต ปุ๊บก็มานั่งแกะดูนะ แกะดูย้อนหลังอ่ะสรุป เลยแล้วกันขี้เกียจมานั่งอธิบายสอนย้อนหลัง สรุปก็คือ ปีนี้อาจจะได้ขายบิตคอยน์นะ ผมว่าปีนี้มันอาจจะทำ new high ด้วยซ้ำเพราะว่า เนี่ยเหมือนในอดีตอ่ะมันเคยขึ้นมา ในอดีตอ่ะช่วงแรกๆมันเคยขึ้นมาสัก3-4แท่งอ่ะแล้วก็ลงเลย แต่ปีก่อนอ่ะ มันจะขึ้นมา นานอยู่ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มีลงช่วงกลางปีแล้วก็ขึ้นใหม่ทีนึงอ่ะแล้วไปลงจริงช่วงปลายปีอ่ะเนี่ย ใครผมก็เลยปรับกราฟมาให้เป็นรายมันจะได้ดูง่ายๆไงเวลา คือปรับกราฟรายมันนี่คือ เราตั้งใจจะมีโอกาสจะขายภายในปีนี้นะเลยปรับเป็นรายมันเพราะว่าผมจะดูรายมันเวลาออกของอ่ะเนี่ยมันขึ้นไปแล้วผมว่ามันทำตรงเนี่ย เผลอปีเนี้ยมันอาจจะเอาขึ้นทำ 67,000อ่ะผมว่าได้เกินแน่ อาจจะขึ้นไปถึงแสนอ่ะมีสิทธิ์อ่ะ 150,000อาจจะมีสิทธิ์เลยอ่ะบอกเลยเนี่ยแล้วผมจะเริ่มดูกราฟอย่างนี้นะแต่ทีนี้ตัวบิตคอยน์มันจะขึ้นนะมันจะขึ้นแต่ว่าไอเหรียญลูกๆมาอย่างเหรียญไหนเดีย เหรียญ ETH เนี่ยมันก็ดูยากหน่อยนะเพราะว่ามันเพิ่งมันเหรียญทีหลังอ่ะแต่ว่า ETH เนี่ย ก็น่าจะขึ้นทำ new high เหมือนกันนะน่าจะ new high เหมือนกัน ETH เนี่ยแหละ new high เหมือนกันแต่เหรียญอย่างเหรียญมานะอะไรเงี้ย เหรียญมานะเหรียญอันเนี้ยเหมือนยังกระตุกไม่เยอะนะถ้าดูแล้วเนี่ย อันเนี้ยอาจจะมาปลายไม้สมมติบิตคอยมันขึ้นไป บิตคอยมันคงขึ้นไปทำ high ก่อนอ่ะและไอ้พวกเหรียญย่อยๆเนี่ยมันเรียกว่าเหรียญตัวลูกอ่ะเหรียญเล็กๆอ่ะมันจะค่อยมาทีหลังเนี่ยดังนั้นเห็นว่ามันยังขึ้นไม่ค่อยเยอะนะอย่างกาล่าดูเหมือนจะบวกไป 16% มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะเห็นว่าถ้าดูกราฟรายมันอ่ะมันขึ้นมันไม่ได้เยอะมากนะ เนี่ยยังมีรูไม่ขึ้นอีกอาจจะขึ้นไป มันคงไม่ได้มาตอนบิตคอยขึ้นหรอกมันมาตอนที่ว่าบิตคอยมันลงแล้วอ่ะบิตคอยมันอิ่มตัวแล้วอ่ะแล้วก็มันก็มาปั่นเหรียญเล็กแทนอะไรเงี้ยคิดว่าจะขึ้นอาจจะขึ้นประมาณปลายปีอะไรเงี้ยบิตคอยอาจจะขึ้นช่วงต้นปีช่วงครึ่งปีแรกแหละแล้วก็อาจจะค้างๆอยู่อ่ะมีสิทธิ์ค้างนะถึงเดือน10เดือน11 12อ่ะช่วงนั้นอ่ะแล้วก็พอค้างแล้วมันก็ไม่ค่อยขึ้นแล้วเหรียญเล็กจะมาขึ้นแทนตอนนั้นนะ ผมเดานะว่าอาจจะขึ้นเยอะๆปีนี้ก็เลยมีความหวังว่าอาจจะได้ขายพวกเหรียญ ที่เรามีอยู่เนี่ยเหรียญ earning เนี่ยอาจจะได้ขายช่วงปลายปีอ่ะ น่าจะมีโอกาสนะเพราะว่าดูแล้วบิตคอยมันมาทำทรงเนี่ยมันเหมือนจะเอาขึ้นเยอะกว่านี้อีกอ่ะ ใครมีบิตคอยก็อาจจะโชคดีก็ได้นะอาจจะขึ้นไปขาย 150,000 ก็ได้ แต่อย่าไปคาดหวังถึงราคาว่าจะ 150,000 นะมันต้องนับเวลาด้วยอ่ะอย่างตอนเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ยอีกสักเดือน2เดือนเนี่ยขายได้เลยราคาไหนก็อาจจะขายได้ขายไปบางส่วนแหละอาจจะ 100% อาจจะขายไป 20% 30% ก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันไปถึงราคาไหนถ้าถึงแสนอ่ะเริ่มขายได้เลย แล้วก็ของเราก็อาจจะขายด้วยนะถ้าเกิดมันถึงแสนนะคิดว่านะ แอดมินจะขายให้ขายด้วย <laughs> ไม่ใช่อะไร แล้วเดี๋ยวมาดูเหรียญอื่นดูหน่อยดิ เหรียญ Axie เหรียญเกมโหเหรียญเกมยังไม่กระตุกเลยเหมือนมันจะขึ้นมันเยอะนะแต่ความจริงมัน ก็ไม่ได้เยอะนะ 9% เนี่ยมันเยอะนะแต่ว่าถ้าเทียบกับบิตคอยน์แล้วเทียบกับฐานสูงๆมันอ่ะมันลงมาเยอะมันลงมาเยอะแล้วมันขึ้นมาแค่นี้ถือว่าน้อยนะสำหรับตัวด็อกตัวอะไรพวกเนี้ยเหรียญที่แบบไม่ ได้มีบอกนึงว่าลูน่าซีเนี่ยก็น่าซื้อนะน่าซื้อแล้วลุ้นขึ้นไป สูงๆเลยอ่ะสูงกว่า new high เดิมด้วยบอกเลย เก็งไว้ของเรามีอยู่ แล้วก็ Uniswap โห Uniswap มันกระตุกกันเนี่ยเหมือนกระตุกมาแท่งหนึ่งนะ กระตุกมาแท่งหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็อาจจะซื้อแล้วก็ไปลุ้นแท่ง2แท่ง3แท่ง4ได้นะเพราะมันขาขึ้นอยู่อะ Uniswap นี่ก็มาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่แอดมินเนี่ยไม่มี Uniswap อะ แค่ list ไว้เผื่ออาจจะซื้อ คิดว่าจะซื้ออยู่แต่ว่า คือเหรียญอื่นมันยังซื้อได้ไม่ค่อยเต็มที่ไงถ้าเกิดซื้อเต็มที่แล้วอาจจะมาซื้อ Uniswap ก็ได้แต่ตอนนี้มันขึ้นไปแล้วก็อาจจะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่เหรียญ ICP นี่ก็ เราก็ดูอยู่นะ แต่เรายังไม่มีไง เพราะว่า เงินมันมีจำกัดไง มันก็ต้องซื้อเหรียญที่เรา มันต้องเรียกว่าตามโควต้า เหรียญไหนที่จะซื้อก่อนก็ต้องซื้อก่อน ไอเหรียญ ICP ถ้าเกิดซื้อเหรียญนั้นจนอิ่มตัวแล้วค่อยมาซื้อ ICP อ่ะ ก็น่าสนใจนะ เพราะว่า มันน่าจะไปได้พอสมควรอ่ะ ICP อ่ะที่คิดไว้นะ เหรียญตัวอื่นก็ ตัว DOT นี้ก็กระตุกมานิดนึงเนี่ยถ้าเกิดบิตคอยลง ตัวนี้อาจจะกระตุกก่อนพวกกาล่าอะไรพวกเนี้ยพวกเหรียญเกมเหรียญอะไรเงี้ยเหรียญที่แบบ ที่มันลงมาเยอะๆอ่ะเหรียญ ADA อย่างเงี้ย ADA ก็เริ่มกระตุกนะคือพูดง่าย เหรียญขนาดกลางอ่ะมันเริ่มกระตุกแล้วเหรียญใหญ่กระตุกหนักเหรียญกลางอ่ะเริ่มกระตุกขึ้นมาบ้างแล้วแล้วเหรียญเล็กๆอ่ะ อาจจะกระตุกไม่เยอะมากเท่าไหร่ยัง อาจจะไปทำ อาจจะไปลากช่วงที่มันบิตคอยทำ peak แล้วอ่ะทำ peak ประมาณช่วงปลายปีเนี่ยดูดีๆนะปลายปีเนี่ย แล้วรีบขายให้ทันนะเพราะว่า เวลามันลงทีนะมันขาลงทีนะ อย่าไม่มีโอกาสได้ขายเลยไม่มีโอกาสได้ขายสูงอีกเลยอ่ะคือต้องรีบขายผมว่าปีนี้ต้องเอาให้ได้ มีความหวังแล้วว่าจะขายบิตคอยให้ได้ โอเค นี่คือมุมมองของทางแอดมินนะแอดมินช่องมารูโกะบอกไว้แค่นี้7 นาทีไปละบ๊ายบาย